สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด AIA วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง เอโกกรุ๊ปบริษัทผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่แห่งแรกของไทย เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ใหม่ มาม่ารสต้มแซบแซบสะออน
ถ้าโฮโลคอสต์ในสงครามโลกครั้งที่สองที่มีนาซีมีฮิตเลอร์เป็นตัวการฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม โดยเฉพาะคนยิวเนี่ยมีคนรอดมาเล่าเป็นฉากๆว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มีหนังเพื่อที่จะสะท้อนว่าเบื้องหลังจริงๆเป็นอย่างไร กรณีที่เกิดกับกัมพูชา กรณีที่เกิดขึ้นกับทุ่งสังหาร ก็มีหนังเหมือนกัน Killing Field แต่ว่าอาจจะยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวที่ไม่มีใครรู้เบื้องหลัง คุณเทพชัยไปเจอคนหนึ่งที่รอดตายมา และเป็นการรอดตายที่ค่อนข้างจะเป็น ความเสี่ยงเนี่ยก็คือว่าตัวเองนั้นรอดมาเพราะว่าผู้นำเขมรแดง เชื่อใจ
ครับ
แต่ในใจของคนคนนี้พยายามจะหาทางที่จะตอบตัวเองได้ว่าตัวเองต้องไม่เป็นส่วนหนึ่งของความชั่วร้ายประวัติศาสตร์แน่นอน แล้วเขารอดมาได้ยังไงครับ
มีคนเพียงไม่กี่คนนะครับที่รอดชีวิตมาได้จากคุกตนเสลงและหนึ่งในนั้นก็คือนายวันนัท ซึ่งก็เป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับก็ถูกจับขณะที่กำลังทำนา ในบ้านเกิดที่จังหวัดพระตะบองนะครับ โดยยัดข้อหาว่าเป็นสายลับให้กับ CIA ของสหรัฐนะครับแต่ว่านายวันนัทนั้นค่อนข้างจะโชคดีนะครับเพราะว่า เขามีความสามารถในการวาดภาพเหมือน มีวันหนึ่งนะครับผู้คุมคุกก็คือนายคังเค็กเอียวหรือว่ามีชื่อเล่นว่าดุกนะครับก็พาตัวนายวันนัทนี้ออกมานะครับ นายวันนัทก็นึกว่าคงจะต้องถูกฆ่าตายแน่แต่ปรากฏว่าเขารู้ว่านายวันนัทเนี่ยเขียนภาพเป็นก็เลยมาลองดูฝีมือว่าวาดภาพของผู้นำเขมรแดงอย่างเช่นปอปดเอียงซารีเขียวสัมพันธ์ได้แค่ไหนเขาก็วาดเหมือนนะ ก็เลยรอดชีวิตมาได้
ครับ
ก็เลยเก็บตัวนายวันนัทเนี่ยให้เป็นคล้ายๆว่าศิลปินประจำคุกตุนเสลงเลยนะครับ
แล้วคุณเทพชัยไปถึงที่กัมพูชาพอดีเนี่ยมีงานแสดงของเขาด้วยเหรอวันนั้น
ครับและช่วงที่ผมและทีมงานไปก็ไปดูนิทรรศการที่เอาภาพ 14 ภาพที่วาดเนี่ยมาแสดงให้ดูนะครับแต่ละภาพดูแล้วหดหู่ใจมากเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เห็นถึงความทุกข์ทรมานความยากลำบากของคนที่ติดคุกตุนเสลงอยู่นะ
ครับ
อธิบายให้ฟังได้ไหมครับภาพตอนที่วาดภาพนี้เนี่ยมันทำให้นึกถึงอะไรในช่วงนั้น
រូបភាពនេះ
เป็นรูปของผมเองที่ถูกจับมา
ជារូបខ្ញុំ ផ្ទាល់
24 ชั่วโมง
ក្រោយពី ការចាប់ខ្លួន
แล้วนำตัวไปสอบสวนที่พระตะบอง
មក
ข้อหาเป็นกบฏของคณะปฏิวัติเขมรแดง
แล้วเขารู้สึกมันมีสายไฟด้วยนี่เป็นไฟ
អានេះខ្សែភ្លើងគេឆក់ខ្ញុំខ្សែវាគេ ដាក់នៅដៃ ក្រោយហ្នឹង
เป็นการทรมาน ถ้าถามไปแล้วไม่ตอบก็จะปล่อยไฟช็อต
ហើយ ទៀតគេ មកដាក់ ខាងលើ ជើងនេះ
ผมเองก็เคยโดน
ចាប់ចរន្ត ទៅគេ សួរ
จนนั่งตกเก้าอี้มาหลายครั้งแล้ว
เขาต้องการให้สารภาพหรือ
ខ្ញុំថាខ្ញុំអត់ដឹងរឿងអីទាំងអស់ខ្ញុំ ធ្វើស្រែខ្ញុំ ពេលហ្នឹង
ตอนนั้นสมัยสีหนุ
ធ្វើស្រែណា
ผมยังเป็นเด็ก
ពី សង្គម លន់នល់ខ្ញុំ គូរូប ខ្ញុំជា គំនូ
ยังทำนาและวาดรูป ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่คำถามที่เขาถามมีอยู่ 3 ข้อ
ចំនួនសីនុ ខ្ញុំ នឹក កុមារ តូច ទេ នឹងខ្ញុំ អត់ដឹងរឿងអីទេគេថា អត់បានអី
1. เป็นสายลับอเมริกา
យើងត្រូវតែ ឆ្លើយឲ្យគេ
2. เป็นสายลับโซเวียต
ពេលដែលយើងធ្វើ ស្រែមានតែ3ទេទី1 យើង CIA ភ្នាក់ងាររបស់អាមេរិក
3. เป็นสายลับเวียดนาม
ភ្នាក់ងារ របស់សូវៀត KGB
ผมตอบไม่ได้ก็เลยโดนไฟฟ้าช็อต
3ភ្នាក់ងារយួនថ្ងៃដែលគេបញ្ជូនពី បាត់ដំបង
ส่วนภาพนี้เป็นภาพที่เขานำตัวผมออกมาจากพระตะบองมาพนมเปญ
មក ភ្នំពេញ ដោយ រថយន្ត2 គ្រឿង
ถูกจับมาวันที่ 7 มกราคม
ក្នុង រថយន្តនីមួយៗ គេដាក់ឲ្យយើង
ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
3ខ្នោះ
แล้วนำตัวขึ้นรถ ซึ่งในรถ 1 คันมี 18 คน
18 នាក់ ទាំងអស់ 8នាក់ណា ជូនមកពីម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់ចាប់សពទៅ ហើយបានគេ យក ខ្សែ
ภาพนี้เอาเชือกร้อยคอให้เดินเป็นแถว
នេះមក ច្រកកយើង
แล้วผู้คุมก็ดึงให้เดินเหมือนสัตว์
ច្រកនឹង កយើង ដឹក
เชือกนี้คือเชือกที่ผูกเปลนอนของทหาร
ខ្សែ ច្រកក លើកណាយើងត្រួតដល់ក្នុងហើយ
ภาพนี้คือ
គេស្រាយភ្នែកយើងគេថត
จะเรียกนักโทษมาถ่ายรูปทีละคนทีละคนเอาผ้าปิดตาออก
ដៃខ្ញុំ ចាប់ខ្នោះ ពីរ នាក់ហ្នឹង ខ្ញុំអង្គុយទៅ តែថតរួចខ្ញុំ អង្គុយក្រោមម្ដង ម្នាក់ ចាក់មកខ្ញុំឡើងទៅលើម្ដងទៅហើយបន្ទាប់មកគេយកយើងទៅដាក់
แต่กุญแจมือก็ยังไม่ถอดออก ส่วนภาพนี้พอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอน
លើអាគារ ដេ ហើយនឹងឲ្យទួលស្លែង
ในหนึ่งห้องเรียนก็จะนอนกัน
ចឹង ទី 2វាមាន ស្ថានភាពចឹង
50-60คน แน่นเอียด
មកបន្ទប់ ហ្នឹងវា អាចមានដល់ 50នាក់ 60នាក់ខ្ញុំ នៅ
นอนเป็นแบบก้างปลา พอมีใครตายก็ไม่ได้เอาศพออกให้นอนอย่างนั้น
ទោះបី ខ្មោច ស្លាប់ អញ្ចឹងទូ
ตลอดทั้งวันก็กินไปกับศพนอนไปกับศพ
បាទ នៅក្នុងហ្នឹង ស្លាប់អី ហ្នឹង មានអ្នកស្លាប់ហើយ យក ចេញទេ
ตอนนั้นในความรู้สึกของคุณวรรณรัตน์คงมีความรู้สึกว่าตัวเองคงไม่รอดแล้วเหมือนกันนะถ้าเห็นเพื่อนๆตายไปทีละคนสองคนอย่างนี้เนี่ย
ผมไม่ได้คิดอะไรเลยคงรอความตายเหมือนกับเพื่อนๆ
អត់ទេ មិន មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃ រងចាំ តែថ្ងៃគេយក ទៅសម្លាប់ទេ
เพราะว่าอาหารที่ได้เช้าก็มีแค่ข้าว 4-5 ช้อน
ទោះបី គេមិនយកទៅ សម្លាប់ ក៏យើង ស្លាប់ ពី ទេ
เย็นก็ได้ 4-5 ช้อนเท่านั้นเอง
យើងបាន បបរ តែ 3 4ស្លាបព្រាទេបានប្រធានគុក
ส่วนภาพนี้มีอยู่วันหนึ่ง
គេឲ្យខ្ញុំ យកចេញ យកខ្ញុំចេញពីនឹង មក
เจ้าหน้าที่ผู้คุมให้เอาตัวผมลงมาข้างล่าง
ក្នុងបំណង ឲ្យខ្ញុំ
เพราะตามประวัติบอกว่าผมเป็นคนวาดรูป
គូ ឲ្យ សារឲ្យ គេមើល ថាយើងជាគំនូ ពិតប្រាកដដែរអត់
ทางเจ้าหน้าที่จึงเอามาทดสอบว่าวาดภาพได้จริงหรือไม่
ហើយ សប្បាយចិត្តគេ
และภาพนี้คือก่อนที่ผมจะได้เจอกับหัวหน้าผู้คุมคุก
ត្រូវ បាន គេឲ្យតែ មួយទឹក វាស យខ្លួន ដូច ទឹកសត្វចឹង
S21
គេឲ្យតែ មួយទឹក
ตัวผมเหม็นมาก
ហើយ សក់ខ្ញុំវែង
เจ้าหน้าที่ก็พาไปอาบน้ำ
ខ្ញុំ ខ្លាចជាងទឹកខ្ញុំ ទៅបានកញ្ចក់ មួយ
แล้วก็มีกระจกบานหนึ่งส่องหน้าตัวเองแล้วตกใจ
ខ្ញុំ មើល ខ្ញុំ មក ភ្នែករូង ចូលជ្រៃ ហើយងាប់ ដល់មាត់ ល្មម ទៅ
นึกไม่ถึงว่าน่าจะเป็นคนแก่อายุ 80 ปี
គេសប្បាយចិត្ត
ภาพนี้คือเวลาที่ผมวาดรูป
មេគុក គាត់ទៅ កន្លែងខ្ញុំ រាល់ថ្ងៃកន្លែងខ្ញុំ គូណា
ดูหัวหน้าคุกจะไปดูทุกวัน แล้วก็พอใจ
គាត់មើលរូបហើយ គាត់សប្បាយចិត្ត
ก็เลยจะเก็บผมไว้ใช้งานต่อ
អញ្ចឹង គាត់ទុកខ្ញុំប្រើទៅ
แล้วสิ่งที่คุณ วันนัทเนี่ยจะบอกกับ ศาลเนี่ยในเรื่องนี้เกี่ยวกับ ดุ๊กเนี่ยจะบอกว่ายังไงบ้างครับ
ខ្ញុំបើសិនជាតុលាការសួរពី បញ្ហា
ผมเองก็ไม่ได้เห็นกับตาว่ามีการฆ่ากันอย่างไรแต่รู้ว่าพอมีการย้ายนักโทษ
ការ សម្លាប់រង្គាល នៅ ទីនោះ ខ្ញុំអាច ពន្យល់គាត់ បាន
นั่นก็คือการเอานักโทษไปฆ่า
ថា ប៉ុន្តែយើងអត់ឃើញ គេសម្លាប់ ទេតែគេ ដឹកចេញទៅ យើងដឹង
ในเอกสารก็จะมีหลักฐานที่แน่นอน เพราะในเอกสารก็จะมีการลงชื่อดูก
គេ ដឹកចេញ តែ មាន ឯក ស្រី ឯក
สั่งให้เอาไปฆ่า
แล้วคุณวรรณัฐเองคิดว่าชีวิตนี้จะได้เห็น ความยุติธรรมเกิดขึ้นไหมครับกับคนที่ได้กระทำ ทารุณกรรมกับคนเขมรมากขนาดนี้
ក្នុងចិត្ត សង្ឃឹមថាខ្ញុំ អាចបាន យុត្តិធម៌ ខ្លះពី តុលាការហ្នឹង
ผมหวังว่ากระบวนการยุติธรรมนี้เกิดแล้วจะได้เห็นความยุติธรรมบ้าง
ប៉ុន្តែ ឥឡូវនេះ ខ្ញុំ មិនទាន់បាន ទាំងស្រុងទេ
ทุกวันนี้ก็บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนพระให้ความยุติธรรมนี้เกิดขึ้นสักที
ខ្ញុំអត់ ទាន់ឃើញ លទ្ធផល តុលាការ ដូច្នេះខ្ញុំ បន់ឲ្យតែ តុលាការ ធ្វើការ ឲ្យ ត្រឹមត្រូវឲ្យឆាប់រហ័ស។
แต่วันนัทนี่เป็นคนโชคดีไม่กี่คนนะครับที่รอดมาได้ส่วนใหญ่ตายครับ และที่ตายนี่ก็คือตายที่ทุ่งสังหารนั่นแหละทุ่งสังหารนั้นความจริงเป็นชื่อที่เรียกขานกันตอนหลัง แต่บริเวณนั้นเนี่ยมีชื่อทางการว่าเจิงแอก
สิ่งที่เป็นหลักฐานยืนยันถึงความโหดร้ายของเขมรแดง คือหลุมศพขนาดต่างๆที่ถูกค้นพบทั่วประเทศกัมพูชาหลังเดือนมกราคมปี 2522 หลุมศพเหล่านี้ใช้ฝังคนที่เป็นนักโทษหรือคนที่ถูกเขมรแดงตราหน้าว่าเป็นศัตรูของรัฐบาล คนเหล่านี้ถูกประหารชีวิตหรือไม่ก็ถูกทารุณกรรมจนเสียชีวิตและก็ถูกนำไปฝังตามหลุมศพเหล่านี้นะครับ และบริเวณที่มีการพบจำนวนหลุมศพที่มากที่สุดก็คือบริเวณที่เรียกกันว่าเจิงแอก อยู่ห่างจากกรุงพนมเปญประมาณ 15 กิโลเมตรไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ที่นี่แหละครับมีการค้นพบหลุมศพขนาดต่างๆนะครับถึง 86 หลุม พบศพอย่างน้อย 8,900 ศพ ศพส่วนหนึ่งก็เป็นนักโทษที่ถูกนำตัวมาจากคุกตูนแสลงเพื่อนำมาสำเร็จโทษที่นี่ ด้านหลังนี้เป็นอนุสรณ์สถานอุทิศให้กับผู้เสียชีวิตและเหยื่อของความโหดร้าย ด้านในบรรจุกะโหลกศีรษะจากส่วนหนึ่งของศพที่ถูกค้นพบที่นี่ นี่เป็นหนึ่งในหลุมศพนะครับที่ค้นพบที่บริเวณเจิงแอกแห่งนี้ ทางการกัมพูชาอ้างว่าพบศพอย่างน้อย 450 ศพนะครับฝังอยู่ในหลุมแห่งนี้ และดูจากร่องรอยของศพแล้วแต่ละคนก็ถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดนะครับ ไม่ถูกทุบด้วยท่อนเหล็กด้วยเสียมด้วยพระ ก็ถูกแทงด้วยมีด บริเวณนี้เป็นหลุมศพนะครับที่มีการพบศพที่ไม่มีศีรษะถึง 166 ศพ และในบริเวณที่ไม่ห่างกันมากนักนะครับก็เป็นหลุมศพของเหยื่อที่เป็นเด็กและผู้หญิง ที่ถูกฝังโดยไม่สวมเสื้อผ้ากว่า 100 ศพ ต้นไม้ต้นนี้ เขาเรียกกันว่าเป็นต้นไม้สังหาร เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เขมรแดงนั้นใช้ประหารชีวิตเด็กๆโดยเฉพาะเด็กทารกนะครับโดยการจับเด็กนี่แหละครับแล้วก็ฟาดร่างกายหรือศีรษะเนี่ยเข้ากับต้นไม้นี้จนเด็กเสียชีวิต ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ คนเขมรเรียกว่าเป็นต้นไม้อาถรรพ์ เป็นต้นไม้ที่เขมรแดงนั้นใช้แขวนเครื่องขยายเสียงหรือว่าลำโพงนะครับ เปิดเสียงให้ดังเลยเพื่อกลบเสียงร้องโหยหวนหรือเสียงร้องของความเจ็บปวดของเหยื่อที่กำลังถูกฆ่า